ตอนนี้ Skibidi Toilet EP 66 ก็มาแล้ว และเขาไลฟ์ด้วย ผมจะดูว่าเขาเคยไลฟ์ตอนไหน ตอนที่ นี่แปลเป็นไทย ในที่สุดตอนที่ 66 วินาทีที่รอคอยมันคุ้มค่าจริงๆ โอ้โห โอ้โห มีคนโดเนทให้ด้วยนะครับ ของคุณดาฟักบูม เฮ้ย คนนั้นนี่ คนนั้น Yes มีคนโดเนทให้อีกแล้ว $10 เหลืออีก10 นาที ทุกคนอาจจะได้ดูประมาณ พรุ่งนี้ เพราะว่า ผมใกล้จะนอนแล้ว แต่ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วย 9 นาทีแล้วครับ
จ้ะ
ทุกคนจะรอคอย ผมแอบดู Skibidi Toilet มันนานถึง EP ที่ 2 เลยนะ EP ที่ 2 ก็ 8 เดือน 8 เดือนถึงทุกวันนี้แหละ ผมดูมา 8 เดือนแล้ว โอ้โหโอ้คอมเมนต์พุ่งรัวๆอุลาอุลาอุลาลาลาอุลาลาอุลาลาลาอุลาลาอุลาลาลา อุลาลาลาอุลาลาลาอุลาลา50,000 61,000 คนเลยนะครับ คนที่มาดูไลฟ์ของดาฟอกบูม อย่าสุดยอดไปเลย ธงวัดครับ เลขที่ 16 โอ้โหพุ่งรัวๆอุระอุระ อุระลาลาอุระลาลาลา8 นาที สุดท้าย ใครจะมาดูตอนกลางคืนก็ได้นะถ้าใครเห็นนะ แต่คนไม่มีใครดู ตอนค่ำหรอก วันนี้ยาวมาถึง คลิปผมยาวมาถึง3 นาที 18วิ
กับน้องสกีนะคะอีน้องสกี อันอีลิง พี่น้องก็เลยสิออก
7 นาทีแล้ว happy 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 จะได้ดูแล้ว
มันเมี่ยงกันมันนอกมันเมี่ยง
ขอเปิดตรงนี้หน่อยนะ อย่างนี้
ของใจอย่างหนึ่งโรงแรมมัน
อ่ะหน้าต่างมาอยู่
ไอ้มันหน่อยเนาะไอ้มันปัจเจกว่าหนาไปเลยไอ้ดีมีคน มีแน่น
อุ้ยยาวไปถึงนี่เร็ว นี่คนโดเนทคนแรก ผมอุตส่าห์ว่าถ่ายตอน ดึกอยู่เนี่ย ดูคลิปยาวบ้างเถอะ ขอร้อง
ดีนะอันสาวออกมันจะเกือบเดย์อันมากมันแต่แบบปวดดีแค่คนอะไรแบบ คนแบบคอนเสิร์ต แม็กกี้มาแรก มันจะเกือบเดย์มากมันจะเกือบสันตอกมันมันปวดดีแค่ ที่สื่อไอ้ดาหน้าสีขาว ลงเครื่องปุ๊บไปบอลยืนให้ผมหัวคนโต มาแรกก็ต้องห่วงค่ะ มาแรกเตรียมตัวค่ะชีวิตกาพอ ที่ใดนะกูจะบอกว่า
คอมเมนต์พุ่งรัวๆคนที่ดูไปปาไป 75,000แล้วครับ
แมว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 
ตอนนี้คลิปยาวผม ยาวถึง
ว้าว
4 นาที 57 วิ
วาดรูปสีสวย
5 นาทีสุดท้าย
มาดู
โอ้โหสวย
มันเป็นโบ
ที่นอนไม่ได้เก็บที่นอนไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวแล้ว นะฮะเมื่อคืนคุณสกีคุณภาพเป็นเจ้าที่คุณภาพคอยออม
5 นาที สุดท้าย
ฝนห้าม ฝนตกห้าม ฝนตกกันเลย อะไร
คลิปเยอะคลิป ผมยาวมาถึง5 นาที 51 วิ
กำลังตั้งใจว่าจะไปซื้อของว่าไปซื้อ
4 นาทีสุดท้าย
รองเท้านะคะ
55แล้ว
เตรียมไว้ให้พอ เตรียมพร้อมนะครับทุกคนครับ
Let's go.
ชี้แจงนะพี่น้องนะครับแล้วจะเห็นสุดวิสัยจะสิบอกพี่น้องฟัง นะครับตอน
ผมจะตัดไป
ร้อนนะครับ
ตอนที่เขาเริ่มเลยนะ
อากาศ
นี่ครับใกล้เริ่มแล้วใกล้เริ่มแล้ว
ถึง200,000โคนนะคะ แล้วทีนี้แหละวันเนี้ย ไอ้น้องมันวางแผนเพราะว่า เวลาทวงค่าเช่าบ้านหรือว่าจะขอค่าเช่าบ้าน
เย้ ทุกคนดีใจกันหน่อย
มึงก็ออกมึงทำงานเยอะมึงทำงานได้เยอะอยู่แล้วมึงก็ออกมาใช้สิมึงไม่ทำงานอ่ะมึงก็มีเงินแค่นี้เองกับคงกับข้าวน่ะเงินแพง มึงก็ซื้อแล้วกัน น้องมันก็เลย ทำอะไรมันก็เลยต้องใจเย็นมันไม่อยากที่จะทะเลาะหรือว่าโดนผู้ชายตบตี มันก็เลย
58 57 56 55 54 53 52
ช่วยเรื่อง การที่จะ
แล้วผมตัดไปตอนที่10 กันเลยนะ
ยายเนี่ย เขามี
10 นาทีกันนะ เริ่มแล้วครับ วู้วู้
อ๋อเขาเป็นคน
โอ้ อยู่ เฮ้ย มีไม่ใส่ อ๋อ
เริ่มสวยแล้ว
อัปเกรดใหม่ครับ ขอเบาเสียงหน่อยนะ ปิ้ว
ไอ้น้องเนี่ย
ยิง โอ้โห รุนแรงกว่าเดิม
เขาหนี้เยอะใช่ไหมยายอ่ะเขาก็เลยช่วยเหลือ ไอ้น้องนี่ ก็คือยายบอกว่าลูกเขาเนี่ยจะย้ายออกไปอยู่กับผัวและไอ้ชั้นใต้ดินบ้านยายอ่ะมันมีชั้นล่างเนี่ยก็คืออยู่ได้ยายให้เช่าเดือนละ
No.
4,500 โคนพร้อมน้ำพร้อมไฟพร้อมยายเขาอยากช่วยเพราะยายเขาสงสารนะคะ
ไม่เอาหน่อย
ไอ้น้องเนี่ยก็ถือโอกาส หัว กระเป๋าเดินทางหลั่นล้า
เฮ้ย
ที่นอนย่อยนะคะ ค่านี้คือมอ ยายเป็นคนไทยยายเป็นคนช่วยขน
โอ้โห โคตรเจ๋งเลย น้องโซอี้ อุ้ย
ราคา
แกไม่รอดนี่
ในบ้านเลย
มันอัปเกรดมาใหม่หรือเปล่า
ก็เช่าบ้าน ไอ้น้องนี่มันก็จ่าย
อู้ทีวีวูแมนโคตรสวยอะตอนนี้
บ้านว่า
โอ้โห สาม
มาจาก
สาวมารวมกัน
คนจ่าย นะคะ
เนี่ย มาช่วยกันเอง
ไอ้น้องนี่มันไม่จ่ายเลย เพราะมันคิดว่ามันได้โอนเงินไปให้
ยายา
ผัวมันกลับมา
เฮ้ย เฮ้ย
จะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน
เออ อันนี้คือตบปะ พี่แดดเดียว
พอไอ้น้องมันย้ายของไปหมดแล้วใช่ไหม ชายกลับบ้านมา ของ
โอ้โห ชายแท้
อารมณ์
หุย
แล้ว
อ้าว หนีกันทำไม
หา
บ้า เราก็ด้วย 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 เราฉันด้วย
นั่งที่ทำงานนะคะ ไอ้เรื่องราวไอ้
บายบาย
ของเอาไปอ่ะ มึงจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยนะ
ยาก
ไอ้น้องนี่มันก็เลยบอกว่ากูไม่จ่าย ไอ้น้องเนี่ยอยู่กับไอ้ผู้ชายคนเนี้ยไม่เคย
ยากดูนี่
ไม่เคยพูดคำหยาบเลย
ยาก
แต่พอไอ้น้องนี่มันย้ายออกมาแล้วนะเหมือนกับแบบว่ามันเต็งกันอะเต็งกันอะแล้วผู้ชาย
เฮ้ยตัวเฮ้ยไซแอนดิสทีวีแมน
ผ่านมาเนี่ย ไอ้น้องคนนี้ไม่เคยแม้แต่จะอ้าปากไม่เคยแม้แต่จะขอคำหยาบเลยไอ้คนนี้มันพูดคำหยาบตลอดเลย
ใคร
น้องกูนี่มันเหลือทนหรอกกูไม่จ่าย กูโอนเงินให้มึงไปแล้ว10,000กูใช้หมดแล้วกูใช้หมดแล้วกูวิ่ง
ยาวเกิน โอ้โห เรามาวิเคราะห์กัน ตอนนี้นะครับมีตัวอัปเกรดก็คือ ตัวที่ฝั่งจ่ายช่วยเหลือครับ
มึงจะไปเที่ยวแต่มึงไม่มีเงิน
และก็คือไททันทีวีเอ้ย
ให้มึงเนี่ยกูให้มึงไป
ไททันสปีกเกอร์แมนกับไททันคาเมล่าแมนเสีย
กูยกให้มึงเลย
แบบ
เอาอะไรกับ
และคนนี้ก็โกรธครับ
น้องนี่ก็พูดว่า
นี่คือฉากแรกที่
ยามก็เลยไล่หัวไอ้น้องนี่ออกไปนะ
มีคน ที่คาเมล่าแมน มิมี่
เอง
นี่ครับโอ้โหโคตรเท่ นี่คือเวลาฟปูมหรือเปล่าข้างหน้า ผมไม่รู้ อ๋อไม่ใช่
ไม่เป็นไร มันไม่ต้องเซ็น เธอ ไว้
แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้อัปเกรดนะ
ย้ายบ้าน
แล้วก็
แล้วมันไม่เซ็น
3-3 มารวมกันครับไม่เคยรวมตัวกันนี่คือครั้งแรกและสปีกเกอร์แมนโดนคาเมล่าแมนช่วยเหลือ
ผู้ชายคนใหม่
และตัวนี้แล้วก็พี่แดดเดียวก็มาจากการแต่
แล้วเขาก็มาถามหาเอาบันได
เราเจออี ตัวที่อยู่ใน EP 62
เอาว่าคนนี้ก็จะออกไอ้ช่างไฟ
พี่คิริโตะและก็ทีวีวูแมนเหมือนจะงอนที่ไม่ได้จัดการ
มันไม่ผิดนะคะ
เนะผมนึกว่าเป็นไซแอนดิส กิบิดี้ทอเดแต่อ้าวใช่ ทุกคนบอกว่าแล้วก็ได้ นี่คือบท โผล่มา4 รอบแล้วนะครับ Last Speak Last Camera เอ้ย Last TV Man
ว่าไอ้ที่เป็น
หนี
ก็เสร็จงานเหมือนกันไอ้น้องก็เสร็จงานเหมือนกัน เขาก็เลยถามว่าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
แล้วก็เราก็จะได้เจอไททันทีวีแมน
แต่เขาอะ
อยู่ตรงนั้นครับ แล้วก็เห็นไซแอนดิส ทีวีแมนนี่ครับ เขามาตรวจสอบเราก่อนนะ
ใกล้จะหมดแล้ว
ผู้ชายก็เลยไปสตาร์ทรถ
แม่หนูจะใกล้หมดแล้ว
ไททันทีวีแมนครับ
เขาก็เลยมองไปที่เกจน้ำมัน
อืม
อายมาก
จบ